ก็ยังดีใจว่ากลับมาเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกดีอยู่แป๊บหนึ่งนะดูเขาวิ่งออกไปกลางแดด
ไปเดินเนาะ
<laughs> เฮ้ยเจอแดดแล้วเว้ย ก็รู้สึกโอ้ดีใจรู้สึกดีใจแต่พอหลังจากนั้นไม่นานนะ ไม่กี่อาทิตย์เนี่ยแกก็ทรุด กระทันหันเหลือเกินนะพี่ก็เรียกว่าทำใจไม่ได้เหมือนกันนะครับ พี่หนุ่มก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับก็คือจริงๆอ่ะพี่หนุ่มคิดว่าทุกคนเนี่ยก็ทำเต็มที่ให้พี่เมฆนะแม้แต่ตัวพี่หนุ่มเองหรืออาจารย์ไพศาลท่านก็พยายามที่จะทำให้เต็มที่ตาม กำลังความสามารถของท่านแล้ว แล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะเงินทองท่านก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรคือเขาก็ช่วยคนแบบนี้มา40ปีแล้วนะ เราก็พยายามบอกคนดูพี่หนุ่มก็บอกคนดูทุกครั้งแหละว่าเฮ้ยเราทดลองไปด้วยกันนะนี่เราเรียนรู้ไปด้วยกัน พี่หนุ่มก็ไม่มีความรู้พอจะบอกได้ว่าชีวิตมนุษย์เราการเวียนว่ายตายเกิดเป็นยังไง คนเราชาตินี้ชาติที่แล้วเป็นยังไงพี่ไม่มีความรู้พอที่จะบอกได้พี่ก็จะ อยากให้คนดู FC หนุ่มคงกระพัน Official เนี่ยเรียนรู้ไปด้วยกันแต่ทางวิทยาศาสตร์เราก็ทำควบคู่ก็คือสิ่งที่อาจารย์ประวิตรอัศวานนท์ยาเยอะต่างๆก็ยังทำควบคู่ตลอดแต่ก่อนหน้านี้ ที่เขาทดลองอะไรที่มันอาจจะไม่ใช่ทางคุณหมอเนี่ยก็จะต้องเป็นเรื่องของการ กินการฉีดการทาการวุ่นวายไปหมด แต่นี่มันไม่มีอย่างนั้นนะทุกคนก็ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วอย่ามีดราม่าอย่าไปอะไรกันเลยนะครับเพราะว่า ทุกคนก็พยายามทำให้พี่เมฆด้วยใจทั้งนั้นน่ะในทุกฝ่ายนะครับแม้แต่ที่ผ่านมาที่ส่งความช่วยเหลือมาจริงๆ เยอะมากเลยนะ เป็นพันดีกว่านะไม่ใช่แค่ความช่วยเหลือแค่เรื่องเดียวนะที่ส่งเข้ามาเยอะมากเลยแล้วบางทีพอพี่ไม่ได้ปฏิเสธแต่พี่ไม่ได้ตอบรับอะไรเข้าไปเนี่ยก็โกรธนะว่าใหญ่เลย ด่าว่าก็มี ไม่เชื่อผมเนี่ยเห็นไหมอ่ะพี่เมฆตายแล้ว <laughs> ไม่มีใครอยากให้เขาตายหรอกครับทุกคนก็อยากให้เขาหายหมดแหละนะอยากให้เขาอันนั้นก็อยู่ที่ต้องเคารพการตัดสินใจของผู้ป่วยว่าเขาจะเลือกแบบไหนอ่ะคือเขาทดลองมาแล้วแล้วเขาก็เคยพลาด โอ้โหเห่อขึ้นเกือบตายมาก็ หลายรอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะ กลัวอะไรที่จะเอาเข้าไปในร่างกายนะเพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกวิธีของเขานะเตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นะครับแต่ว่ามันก็ผ่านเวลามาหลายวันแล้วล่ะพี่เชื่อว่าทั้งครอบครัว แล้วก็ทุกๆคนนะครับก็คงจะเริ่มที่จะทำใจได้แล้ว นะครับแม้แต่ตัวพี่หนุ่มเองนะครับก็รู้สึกผ่อนคลายนะครับแล้วก็รู้สึกว่า พี่เมฆทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับก็พอมีข่าวออกไปว่าทุกคนก็จะช่วยผลักดันนะฮะลูกพี่เมฆนะครับ แล้วก็ทุกคนที่รักพี่เมฆ จะเป็นเพื่อนต่างวงการวงการนู้นวงการนี้บอกว่าจะช่วยดูแลเราก็ดีใจ ดีใจกับครอบครัวเขา ส่วนของเราก็ไม่ต้องพูดอยู่แล้วล่ะนะฮะมันก็ดูแลกันไปอยู่แล้วเราก็เหมือนครอบครัวอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันที่มาส่งเป็นครั้งสุดท้าย ก็พูดกันเองในครอบครัวแหละว่า หลังจากพรุ่งนี้ไป ที่บ้านก็คงจะเงียบเหงาเล็กน้อยนะ เพราะว่า จะเป็นปกติที่งานศพที่เกิดขึ้นกับทุกๆบ้านนะพอคนคนหนึ่งไม่อยู่แล้ววันพอจบงานเนี่ยจะเหงาละ แต่ก็โชคดีว่าที่บ้านพี่เมฆเนี่ยก็ยังมี พี่น้องเยอะ คือหมายถึงว่าเอ๋เขาก็มีลูก3คนเนาะมันก็จะมีเสียงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไม่เหงาหรอก แล้วก็น้องสาวพี่เมฆก็คนหนึ่งก็ยังอยู่นะคนที่ดูแลพี่เมฆตลอดน้องนาก็ยังอยู่กรุงเทพตลอด ไม่ใช่ว่าพี่เมฆเสียแล้วเขาจะกลับเขาก็ยังอยู่ที่นี่เพราะเขาไม่มีครอบครัว เขาก็จะอยู่กับเจ๊เอ๋แล้วก็ดูแลกันไปก็ดีครับดีก็ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้ามองในแง่บวกเอ๋ก็จะเหนื่อยน้อยลง เพราะว่าคนป่วยไม่อยู่แล้วนะเพราะทุกวันเนี่ยเขาต้องปฏิบัติดูแลแล้วก็ ต้องทำหน้าที่แม่ด้วยทำงานด้วยรับส่งลูกด้วย นะดูแลคนป่วยด้วยตอนนี้พอคนป่วยไม่อยู่ ก็ภาระหนักๆอย่างหนึ่งก็หายไปตอนนี้ก็เหลือแต่ทำงานกับดูแลลูกๆให้ดีก็ให้กำลังใจเขาให้กำลังใจตลอดวันนั้นก็ไปให้กำลังใจที่บ้านบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะ เราต้อง ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นผู้นำทางความคิด ที่ผ่านมาจะแบบว่า เป็นผู้นำแบบ ทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยนะซ้อมมา 4-5 ปีละอันนี้ต้องเต็มๆแล้ว นะฮะก็เอเขาก็เป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วมีกำลังใจอยู่แล้วนะครับ
รู้สึกบ้างไหมครับว่ามาหาหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
<laughs> ไม่มี คือเขาไปหาทุกคนนะเท่าที่ฟังข่าวดู
ไม่มาหนุ่มเลย หนุ่มไม่มา
จะเป็นพี่
ไม่มาเขารู้ว่าพี่หนุ่มกลัว
<laughs> จริงเหรอ
เขารู้พี่เป็นคนกลัวผีเขาก็ไม่มาไงเพราะว่ารู้นิสัยกันอยู่ ก็พยายามนั่งมองนะ ตอนกลางคืนเนี่ยเวลาทุกคนกลับไปหมดแล้วอะ
ไม่มีมา
นั่งมอง ในข้างในมองหลังโลงศพมั่งมองอะไรบ้างจินตนาการว่า
เออไม่มี
อยู่ไหม
เอาวะไหนดูดิ
แล้วใจจริงพี่หนุ่มอยากให้เขามาลาเราไหมครับหรือว่า
ไม่หรอกครับ มันรู้สึกได้ด้วยใจอยู่แล้วนะครับว่า เอาเป็นห่วงกันแหละแต่ว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็อยากให้เขาไป สบายที่สุดไปดีโดยไม่ต้องห่วงคือตามความเชื่อของคนพุทธน่ะเราก็คงคิดแหละว่าความเป็นห่วงที่สุดก็คือเป็นเรื่องลูกนะ คนที่มีลูกแล้วลูกเขาก็ยังเล็กอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คงเป็นห่วงกังวลตรงนั้นแล้วก็ไม่ไปไหนสมมุตินะถ้าจะเป็นความเชื่อทางพุทธถ้าเป็นดวงวิญญาณที่ เพิ่งเสียชีวิตเนี่ยก็จะวนเวียนแบบดูลูกอยู่บ้านบ้างนู่นนี่นั่น แต่ว่า <clears throat> เราก็จะพยายามบอกกับเขาเสมอแหละ ที่ผ่านมาหลังจากที่เขาตายไปหลายวันพี่ก็พูดทุกวันคำเดิม ไม่ต้องเป็นห่วงนะทำดีที่สุดแล้ว แต่จริงๆก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเรื่องตุ่มเนี่ยเหมือนหายนะ คือโรคที่เขาเป็นอยู่ไอ้ตุ่มน้ำพองเนี่ย คือลดยาแล้วตุ่มก็ไม่ขึ้นปกติพอลดยาลงมาเนี่ยไม่มีอะไรไปคุมอ่ะมันจะระเบิดออกมาเลย แต่เขามา ความดันตกแล้วก็ขาดเลือด แล้วพี่ไม่แน่ใจอาจจะเสียชีวิตด้วยการ ติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเปล่า เพราะว่า เขาไปฝันใช่ไหม ถ้าเราได้ยินจากที่คุณเอ๋เล่าแล้วเขาลูบขา จนไม่เหลือผิวหนังเลยอ่ะซึ่งพอเขากินสเตียรอยด์มาตลอดระยะเวลาหลายปีเนี่ยผิวหนังเขาบางมาก คือเขาจะไม่เหมือนหนังเหมือนคนเราแบบเนี้ย มันบางมากเลยจริงๆนะ บางแบบเกานิดเดียวอะถลอกเพราะนั้นพอเขาถูแรงๆ จนมันลอกไปหมดเลยนะ มันก็เลยแบบ ยากแล้วก็เหมือนแบบ ก็เลยแบบทรุดฮวบเลยนะครับ ขาดเกลือแร่ขาด เลือดขาดอะไรแล้วก็ทำให้แบบ เนี่ยหัวใจหยุดเต้นในที่สุดนะครับ ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ เอาละครับ ทุกคนก็พยายามเต็มที่แล้วนะ